ราคาอยู่ที่ 1,574,000 นะคะ เป็นรถสีขาวมุกค่ะ ในส่วนของรุ่น Elite Edition จะมี 2 สีนะคะ ก็คือสีขาวกับสีดำค่ะ จะเป็นหลังคาแก้วนะคะ หลังคาดำ แล้วก็กระจังหน้าดำมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวอ้อจะมาบอกในส่วนของที่มันเพิ่มอะไรมาจากในรุ่นของ GT Premium นะคะ ว่ามันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของรุ่นนี้ มาค่ะ เดี๋ยวอ้อมารีวิวให้ลูกค้าดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้ของอ้ออยู่นะคะ วันนี้อ้อก็เดินทางมาส่งรถที่จังหวัด เพชรบุรีค่ะ ก็ตอนนี้อ้ออยู่ในวัดแถวที่แถวเขาย้อยนะคะ ก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ก็เลยแวะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะคะ วันนี้อ้อนะคะขับรถมาส่งรถคันนี้ค่ะ เป็นรถ ปาเจโร่นะคะ รุ่น Elite Edition ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะก็คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,574,000 นะคะ เป็นรถสีขาวมุกค่ะ ในส่วนของรุ่น Elite Edition จะมี 2 สีนะคะ ก็คือสีขาวกับสีดำค่ะ จะเป็นหลังคาแก้วนะคะ หลังคาดำ แล้วก็กระจังหน้าดำมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวอ้อจะมาบอกในส่วนของที่มันเพิ่มอะไรมาจากในรุ่นของ GT Premium นะคะ ว่ามันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของรุ่นนี้ มาค่ะ เดี๋ยวอ้อมารีวิวให้ลูกค้าดูกันนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวนี้ค่ะ จะเป็นอักษรโลโก้ Pajero Sport ตัวนี้นะคะ ในส่วนของรุ่น Elite Edition จะมีมาพร้อมกับตัวรถจากโรงงานนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ สีดำเราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลย มันมาให้แบบนี้แล้วนะคะ จากโรงงานสีดำเงาสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่อ้อเพิ่มเติมเข้ามานะคะ คือตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเดิมๆของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ เขาเรียก Dynamic เอาง่ายๆว่าหนวดตัว C นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาอ้อไป wrap สติกเกอร์สีดำเงามาให้ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าอ้อใส่เพิ่มเข้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นครอบไฟตัดหมอกค่ะ ที่อ้อเพิ่มเติมเข้าไปให้ทั้งชุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เลยค่ะ เป็นชุดชายหน้าของ Sport Rider M นะคะ พร้อมด้วยไฟ Daylight เลยค่ะ มาค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้ออันนี้ก็ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้อ้อก็อยู่ในแพ็กเกจที่อ้อแถมให้กับลูกค้าค่ะ มาด้านล่างกันบ้างค่ะ ในรุ่นของ Elite Edition นะคะ จะเป็นล้อแม็กสีดำเงาแบบนี้นะคะ ขอบ 18 ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เดิมๆนะคะ จากโรงงานของเขามาจะเป็นสีโครเมียมค่ะ อ้อไปแรปดำเพิ่มค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ คันนี้อย่างที่อ้อบอกหลังคาดำราวหลังคาดำมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังจะมีในส่วนของตัวขอบนะคะเขาเรียกขอบประตูหรือเสา AB นะคะ อ้อก็ไปแรปเพิ่ม ยาวจนถึงสุดด้านสปอยเลอร์นู้นเลยค่ะ แล้วก็กันศาสตร์ค่ะ ฟิล์มนะคะ เป็นของเซรามิกนะคะ รับประกันที่ 10 ปีค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเบ้ามือเปิดครอบมือจับนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นกาบข้างค่ะ กาบข้าง4ชิ้นเพิ่มมิติให้รถมันดูแบบยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ เรามาลองดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในของเบาะ Elite นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเห็นกันหรือเปล่าคะเนี่ยอ้อแหวกให้ดูนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลดูหรูหราแบบนี้มากๆค่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะดูตามคอนโซลนะคะ มีจอหน้ามีกล้องบันทึกภาพมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานแล้วก็มีตัว Wireless Charge นะคะ รองรับในรุ่น Oppo Huawei Samsung นะคะ แล้วก็ Apple อันนี้ก็คือจะรองรับในส่วนของเขาเรียกว่าโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยอย่างแบบรองรับแท่นชาร์จได้นะคะ แล้วก็นี้ค่ะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮค่ะ ค่ะ รถคันนี้เป็นอันนี้ค่ะนี่ค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ได้ 8 ทิศทางได้เป็นคู่หน้านะคะ คู่หน้าของผู้โดยสารกับคนขับนะคะ แล้วนี่ค่ะก็จะเป็น scuff plate นะคะ scuff plate เรืองแสงนะคะ มาในส่วนของรุ่น Elite Edition ที่มีมาให้ค่ะค่ะ มาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ภายในนะคะ มีจอหน้าแล้วก็ต้องมีจอกลางด้วยค่ะ จอกลาง 12.1 นิ้วพร้อม เดี๋ยวอ้อจะมีสายนะคะ HDMI ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีหูฟังให้อีก 2 ตัวสำหรับเด็กๆนะคะ ที่เดินทางไปกับผู้ปกครองนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ เวลานั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะแอร์นะคะ ทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำกันทุกท่านนะคะ ค่ะ แล้วก็มานี่ค่ะ ด้านนี้เลยนะคะนี่เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ มีอักษรโลโก้ Pajero Sport แบบนี้ค่ะ นี่ก็ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ แล้วก็มาส่วนด้านนี้ค่ะ มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาที่ด้านนี้นะคะ อันนี้อ้อต้องแจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงนะคะ ว่าปกติแล้วถ้าในแพ็กเกจอ้อจะ wrap นะคะ คิ้วตัวนี้ข้างหลังนะคะเขาเรียกคิ้วฝาท้าย แต่อันนี้ลูกค้า up level นะคะ ก็เพิ่มตัวครอบคิ้วที่แบบมีอักษรตัวนี้ แล้วก็เวลาเหยียบเบรกก็จะมีไฟเบรกเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันบ้างค่ะตรงนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมอีกเหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมก็คือเป็น scuff plate กันชนท้ายค่ะนะคะ เพิ่มเติมท่อที่คืนให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวครอบคิ้วอันเดิมค่ะเนี่ยค่ะ ภายในอันนี้คืออ้อพับแบบเขาเรียกอะไรเป็น 5 ที่นั่ง อันนี้ก็ไว้บรรทุกของนะคะ เวลาไปเที่ยวหรือว่าเดินทางกัน หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ตรงนี้เราจะดึงออกมาก็เป็น 7 ที่นั่งนะคะ นั่งได้สบายมากๆค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้นะคะ หรือว่าจะกดเปิดปิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดสปอร์ตไรเดอร์ M นะคะ ของชุดชายหลังลูกค้าเลือกเป็นทรงท่อกลมค่ะ ท่อคู่แบบนี้ค่ะค่ะอันนี้อ้อก็มารีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อจะรีบไปส่งรถคันนี้ก่อน แล้วก็ลูกค้าอย่าลืมนะคะ เช็คโปรโมชั่นกับอ้อนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะดาวน์ อยากได้เน้นส่วนลดอยากได้เน้นดอกเบี้ยพิเศษนะคะหรือว่าเน้นชุดแต่งยังไงอันนี้คือแจ้งอ้อได้แล้วก็ยังจะมีโปรพิเศษนะคะสำหรับของลูกค้าข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะคะหรือว่าในส่วนของกลุ่มลูกค้าเก่ามิตซูบิชิได้รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทค่ะวันนี้เดี๋ยวอ้อขอตัวนะคะไปส่งรถคันนี้ก่อนส่วนจะคลิปหน้าอ้อจะไปส่งที่จังหวัดอะไรแล้วก็แต่งคันไหนสีอะไรลองติดตามอ้อดูนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะที่รับชมอ้อจนจบค่ะสวัสดีค่ะ70 เซนติเมตรจะเปิดได้ทั้งฝั่งด้านนี้แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ประตูท้ายนะคะอันนี้เราก็เปิดปิดแบบนี้นะคะเวลาปิดเขาก็ทับกระจกให้งั้นเดี๋ยวอ้อลองมาสาธิตไอ้ส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังถ้าเกิดสมมติเราถือกุญแจไว้อย่างนี้เหมือนกันนะคะถ้าเราจะคลิกเซ็นเซอร์นะคะพี่แนนแค่ยืนห่างๆตรงนี้ให้ปลายเท้าเข้ามาที่ด้านนอกตรงนี้นะคะริมๆตรงนี้อย่าแกว่งเท้าหรือว่าอย่าค้าง
ค่ะ
อย่าเตะแล้วอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็คือให้เตะเข้าไปแบบนี้แล้วก็ออกมาเนี่ยค่ะมันก็จะเปิดให้แบบนี้นะคะก็คือเขาจะเปิดให้แบบนี้เวลาปิดก็ใช้เท้าปิดได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ต้องไปหาบางทีบางคนเขาก็ไม่รู้จุดมันก็อาจจะหายากนิดนึงเราก็แค่ปิดตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าปิดตัวนี้ที่เป็นรูปกุญแจมันรถมันจะล็อกให้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าปิดตัวนี้มันก็จะลงมาให้เฉยๆถ้าเกิดอ้อปิดแล้วล็อกรถนะคะเดี๋ยวมันก็จะดังหนึ่งติ๊ดนะคะแล้วก็กระจกมองข้างก็จะพับ
อ๋อ อ๋อ
แบบนี้นะคะหรือกรณีที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทำอะไรทั้งนั้นคือเราจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะกดตรงนี้มันก็เปิดให้หรือเราจะเปิดจากตัวรีโมทก็ได้ถ้าตอนนี้รถล็อกอยู่
อ่าฮะ
พี่แค่ปลดล็อกตัวนี้นะคะปลดล็อก1ครั้งแล้วก็กดตัวนี้นะคะที่เป็นรูปประตูท้ายไฟฟ้ากด2ครั้งติดกัน
ค่ะ อ๋อ
มันก็เปิดให้แบบนี้นะคะเวลาปิดก็เหมือนกันปิดก็คือพี่ก็กดอย่างนี้2ครั้ง
โอเค ค่ะค่ะโอเค โอเค
นะคะรถมันก็ปิดให้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวก็ภายนอกเบาะปรับ เบาะไหมคะ
ปรับเบาะคืออ๋อพับเบาะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยยังใหม่ๆเลย
ใหม่ทุกอย่างใหม่ทุกอย่างพี่เอา
พับเบาะพี่ขอรบกวนคุณอ้อบอกพี่หน่อย
พับให้ดูนะถ้าอย่างนั้นคือตอนนี้พี่ไม่รีบแล้วถูกต้องไหม
โอเค ก็ไม่น่าจะรีบแล้วเท่าไหร่
โอเคถ้าไม่รีบแล้วอ้อก็จะอธิบายให้ฟังให้หมดทุกอย่างนะคะโอเคค่ะมางั้นเดี๋ยวมาสอนการพับเบาะนะคะเบาะอันนี้คือเราเป็นแบบไป5ที่นั่งนะคะอันนี้คือสมมุติว่าพี่เวลาพี่ไปเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สัมภาระไว้ตรงนี้ได้เลยแต่กรณีถ้าเกิดสมมติว่าไปกัน7คน7ที่นั่งนะคะพี่ต้องการดึงเบาะเดี๋ยวก่อนเอาแบบนี้ก่อน
ค่ะ
กรณีถ้าเกิดพี่ไปซื้อของแล้วต้องการบรรทุกของเยอะๆสามารถพับเบาะให้ยาวไปถึงสุดข้างในได้เลยงั้นเดี๋ยวอ้อจะไปทำฝั่งนี้ให้พี่ดูนะคะ พี่ยืนอยู่ตรงนี้อ้อจะพี่ดูตัวงัดเบาะค่ะจะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็คืองัดเบาะมาแบบนี้เลยแล้วก็ช่วยเขาผลักมาตรงนี้นิดนึงทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเหล็กนะคะเอาพับมันลงมาตรงนี้เพื่อให้มันตั้งฉากเพราะฉะนั้นมันจะได้ตั้งฉากแบบนี้ทำเหมือนกันทั้งสองข้างแบบนี้นะคะโอเคอันนี้คือเห็นภาพนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะไปเจ็ดที่นั่งเราก็แค่ดึงตัวนี้นะคะให้มันไปตรงนี้ปุ๊บนะคะแล้วก็เอาเหล็กนะคะงัดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ผลักมันลงไปแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คืองัดลงนะคะก็จะได้เป็น7ที่นั่งนะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้สามารถปรับเอนได้นะคะเราก็คือโยกแล้วก็ดันมันไปนะคะค่ะ คันนี้จะเป็นรถ Elite นะคะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลคือก็เรียกเป็นเบาะควอเล่มูนาเล่ป้องกันกันความร้อนนะคะแล้วก็มีกรองอากาศนาโนอินะคะทำให้ผิวพรรณไม่แห้งนะคะให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มาส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นชุดแม่แรงกับ
อ๋อ
ถุงเครื่องมือค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะค่ะด้านท้ายไม่มีอะไรนะคะมีคำถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะเอาปิดนะคะ
ค่ะ
นี่จะเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะชุดตัวนี้ที่พี่ซื้อเพิ่มนะคะแล้วก็ตัว
ตัวนี้เวลาเราเบรกไฟ
มีค่ะมีไฟเบรกไฟสีขาวค่ะเอ๊ะไฟสีแดงไฟสีแดงเนาะไฟสีแดงค่ะใช่ปกติแล้วคือมันจะมีแสงไฟสีขาวด้วยเวลาถ้าเปิดไฟหรี่แต่ว่าอ้อตัดแสงไฟสีขาวออกนะคะเพราะว่ามันจะไปแยงตาตอนกลางคืนก็เลยเหลือแต่ไฟสีแดงเวลาเหยียบเบรกโอเคค่ะ
สีแดง
ค่ะมาที่ด้านนี้นะคะมาที่ด้านนี้คือเบาะนะคะอ้อแจ้งก่อนเดี๋ยวเวลาพี่ขึ้นรถนะคะพี่ปรับเบาะให้ได้ตามที่พี่ต้องการนะคะก็คือเบาะเนี่ยมันจะปรับได้8ทิศทางนะคะดึงขึ้นมาด้านหน้าถอยหลังเข้าไปนะคะหรือว่าจะปรับเอนนะคะคืองัดขึ้นก็ได้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอันนี้คืองัดลงนะคะ เอนมาข้างหน้าเอนไปข้างหลังนะคะอันนี้คือทำได้หมดนะคะ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะได้เหมือนกันคือเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางส่วนมาตรงนี้ค่ะตัวนี้เป็นการปรับกระจกซ้ายขวานะคะอันนี้พับกระจกแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะอันนี้เป็นระบบของการทำงานพวกช่วยเบรกช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะอันนี้เป็นปุ่มของเซ็นเซอร์ของรถรอบคันที่จะแจ้งเตือนเรานะคะแล้วก็อันนี้เป็นการถลายค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีไว้ให้หมดแล้วนะคะส่วนตัวนี้ คือตัวล็อกความเร็วแปรผันวิ่งตามคันข้างหน้านะคะที่รถคันนี้เขามีมาให้ส่วนตัวนี้จะเป็นการตั้งระยะนะคะการตั้งระยะตามวิ่งตามคันข้างหน้าก็คือจะเป็นระยะใกล้กลางไกล
ค่ะ
50 เมตร100 เมตร150 เมตรแล้วแต่เราตั้งนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นมุมมองของกล้องค่ะเราสามารถกดดูมุมมองของกล้องได้
อืม ค่ะ
ส่วนมาที่ด้านนี้ก็เป็นตัวปรับเสียงวิทยุเลื่อนนะคะเสียงดังแล้วก็เสียงเบาเสียงค่อยนะคะแล้วก็เป็นตัวควบคุมพวก
อืม
เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอของเขาแล้วก็อันนี้เป็นเลือกเพลงอันนี้เป็นบลูทูธค่ะ
อืม อืม
ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไป ที่รถแล้วเดี๋ยวอ้อจะไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แนนนะคะค่ะสวัสดีพี่ค่ะก็คือวันนี้อ้อมาส่งรถนะคะนี่นะคะมาถึงพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นจะมาสัมภาษณ์พี่เขาเล็กน้อยนะคะว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจเลือกใช้รถมิตซูคันนี้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
สวัสดีค่ะพี่แนนพี่แนนค่ะอ้ออยากรู้ว่าก่อนที่พี่แนนจะตัดสินใจเลือกซื้อรถปาเจโร่สปอร์ตคันสวยคันข้างหลังเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้มีศึกษาข้อมูลรถ
อืม
ที่อื่นๆบ้างไหมคะ
มีค่ะมีก็คือตัดสินใจที่แรกจะเอาอมิล่าเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันมีความรู้สึกว่าไปอยู่หน้างานเราแล้วมันไม่เหมาะกับสภาพ ที่ว่าจะไปสมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ มันไม่โอเคอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยมามองหารถที่มัน แล้วอีกอย่างเราเดินทางบ่อยด้วยเนาะไปโน่นมานี่แล้วสมรรถภาพของรถตอนเนี้ยมันแย่เราก็เลยอยากได้
ค่ะ ค่ะ
รถดีๆสักคันนึงวิ่งเอกสารบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างติดต่องานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันดูดีเออใช่
ใช้วิ่งเอกสาร <laughs> คันนี้คือเป็นรุ่นท็อปเลยรุ่นท็อป Elite เลย
อ่า ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรถ segment เดียวกันแบบนี้
อือฮึ
พี่แนนได้มีเปรียบเทียบไหมหรือว่าใน
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบใช่ไหมคะอันนี้คือมันเป็นยังไงคะคุ้มค่ากว่าหรือว่ายังไง
เปรียบเทียบค่ะ พี่ อันนี้พูดเอ่ยชื่อเขาได้ไหม
เอาเป็นตัก ตัวอักษรย่อ
อ่าฮะเป็น ตัวทีแล้วกันเนาะโอเคเรามีความรู้สึกว่า
อ่าจ้ะ
เปรียบเทียบอะเนาะ
ค่ะ
ภายในรถด้วยแล้วก็สมรรถภาพหรือว่าอะไรก็คือแบบ
จ้ะ ราคา
อุปกรณ์เขาด้วยราคาด้วยแล้วก็ option อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเออมันต่างกันเราเอามาเทียบกันนะไม่ใช่ว่าเราไม่เทียบเออเรามี
ออปชั่น เนี่ยชอบมากเลยอะลูกค้าที่แบบว่าละเอียดแล้วก็เทียบเทียบเทียบแบบช็อตต่อช็อตอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
เออ ใช่ใช่ <laughs> ไม่เราซื้อทั้งทีแล้วเนาะเราก็อยากได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากแบบว่าเออเสียใจทีหลังอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจเออมองตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ เนี่ย ค่ะอยากจะบอก ลูกค้าทุกท่านนะคะเนี่ยพี่แนนเขาก็แบบช่วยเปรียบเทียบให้แล้วตัวที มีแบบ มันนะตัวนี้คุ้มค่ากว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้อจะบอกว่าลูกค้าทุกท่านที่แบบว่าซื้อรถปาเจโร่ของเราเนี่ยก็คือแน่นอนราคามันหลักล้านกว่าอย่างเงี้ยต้องมีการเปรียบเทียบว่าไหนมันคุ้มค่ากว่าแน่นอน
เออเออ อืม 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 ใช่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 ค่ะต้องคิด
ทีนี้ก็คือผ่านตัวทีมาได้แล้วแล้ว
ค่ะ
ผ่านเซลล์อีกหลายๆคนนะคะ
ค่ะโอ้
เพราะอะไรถึงเป็นอ้อคะ
อ่าอย่างนี้เนาะพอดีพี่ไปเจอเซลล์ที่ที่หนึ่งที่แบบคุยไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยมัน
อืม
ทำไมคิดว่าเราจะไม่ซื้อหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยทำไม เราไม่มีตังค์หรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยมาคุยกันว่าเออแบบ ก็มาลงที่คุณอ้อดู YouTube ด้วยค่ะดู YouTube แล้วก็ไปเจอคุณอ้อเนาะแล้วว่าเออเราลองติดต่อดูก่อนหน้านี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็อันเดียวกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกเจ้าหนึ่งแต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อย entertain เราเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือเหมือน
ไม่ค่อยสนใจเหรอคะ
อาจจะไม่มีเวลาด้วยค่ะเขาอาจจะได้ขายดีเนาะอะไรอย่างงี้
อ๋อ
<laughs> เราก็เลยไม่มีเวลาให้เราอะไรเงี้ยก็เลยเออเรามาเจอคุณอ้อแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเราคุยแล้วเราแบบเข้าใจนะอะไรอย่างเงี้ยใส่ใจเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเออ เลือกคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อา ขอบคุณค่ะก็
<laughs> นั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยเป็นที่มาที่ไป
ค่ะ อาโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แนนมากๆนะคะที่ไว้ใจให้อ้อดูแลนะเราก็จะดูแลกันตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
<laughs> อือฮะ ค่ะโอเคโอ เคค่ะ จ้า ค่ะ